ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ ก็มาต่อกันเลยนะคะ ข้อ 59 นะคะ เป็นวิชาฟิสิกส์ PAT 2 ก็คือเดือนมีนา 54 นะคะ ข้อ 59 ค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่า วัตถุ A และ B เริ่มไถลพร้อมกันบนพื้นเอียงไร้ความเสียดทานด้วยอัตราเร็วต้น UA และ UB ตามลำดับ ทิศของความเร็วต้นของวัตถุ B ที่ทำมุมเซตากับสันของพื้นเอียงดังรูป เงื่อนไขใดที่สามารถทำให้วัตถุทั้งสองตกลงมาบนพื้นราบพร้อมกัน มาดูรูปกันก่อนเลยนะ รูปมันเป็นแบบนี้ อันนี้คือพื้นเอียง อันนี้วัตถุ A วัตถุ B ในโจทย์มันไม่ได้บอกใช่ป่ะว่าวัตถุ A วัตถุ B เป็นยังไง เราก็สมมุติไปเลยว่าวัตถุ A และวัตถุ B เหมือนกันทุกประการ โอเคนะ แค่วิธีการเริ่มต้นของมันต่างกัน จากน้องจะเห็นได้ว่าวัตถุ A เนี่ยมันปล่อยลงมาตรงๆถูกปะ ตามพื้นเอียงอย่างนี้ วัตถุ B มันปล่อยลงมาเฉียงๆทำมุมเซตากับสัน โอเค แล้วโจทย์เขาถามว่า เงื่อนไขใด เวลาเจอโจทย์นะคะน้อง ก็ ขีดเส้นใต้ไว้ตก เงื่อนไขใดที่สามารถทำให้วัตถุทั้งสอง ลงมาถึงพื้นราบพร้อมกันได้ คำว่าพร้อมกันหมายความว่าไง พร้อมกันหมายความว่าทั้งสอง ใช้เวลาทีเท่ากัน ใช้เวลาทีเท่ากัน ทีนี้เราต้องมาลองมาดูว่าทำยังไงถึง โจทย์เขาถามว่าทำยังไงถึงจะให้ทั้งสองเนี่ยใช้เวลาจากตรงนี้มาถึงตรงเนี้ย ใช้เวลาเท่ากัน พี่กำหนดให้ว่ามันใช้เวลาทีนะ โอเค ทั้งสองอันใช้เวลาที ทีนี้ เราลองมาดูว่า เราลองมาคิดดูว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ก็คือ เงื่อนไขแรกลองดูที่เขาให้ก่อนนะ เงื่อนไขแรก คือเงื่อนไขที่ว่า UA เท่ากับ UB U คือความเร็วต้นนะคะ ในโจทย์ในนี้คือ U คือความเร็วต้น UA ก็คือความเร็วต้นของ A UB ก็คือความเร็วต้นของ B โจทย์กอไก่เนี่ยบอกว่า UA เท่ากับ UB แต่ไม่เท่ากับ 0 นั่นหมายความว่า เราจะไม่ปล่อยออกมาเฉยๆ แต่ทั้งสองอันเนี้ยจะมีความเร็วเท่ากัน และเซตาเท่ากับ0เซตาเท่ากับ0หมายความว่าไง ถ้าเซตาเท่ากับ0องศา นั่นหมายความว่า วัตถุมันจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นพื้นเอียงใช่ไหม นี่เป็นพื้นเอียง ปึ๊บ วัตถุ A อยู่นี่ วัตถุ B อยู่นี่ ตอนแรกเซตาเป็นอย่างนี้ มุมใดๆก็ตาม ถ้าเซตาเป็น0หมายความว่า B จะพุ่งไปทางนี้ แล้ว A ก็จะพุ่งไปทางนี้ โอเคนะ เห็นไหม อันนี้น้องต้องมองภาพสามมิติให้ออกนะคะ ถ้าสมมุติน้องมองหันหน้าไปทางนี้ น้องก็จะเห็นภาพแบบนี้ นี่เป็นพื้นเอียง A ก็จะถูกปล่อยลงมาตรงๆ B ก็จะถูกวิ่งไปทางนี้ ถูกปะ แต่น้องอย่าลืมพื้นเอียงอ่ะ จะมีแรงดึงลงมา ถูกปะ แรงดึงลงมา สมมุติว่าให้ตรงนี้เอียงเบต้า จะมีแรงดึงสองวัตถุนี้เลยนะ ลงมา พี่ให้ m มันเท่ากัน ma เท่ากับ mb นะ สมมุติให้ ma เท่ากับ mb อันนี้โจทย์ไม่ได้บอกนะคะ พี่สมมุติเอา มันก็จะมีแรงดึงลงมาทางนี้ด้วย mg sin เบต้า โอเค เข้าใจเปล่า ถ้า วัตถุ B ไปอย่างนี้ เวลามันเคลื่อนที่ มันก็จะโค้งลง แบบนี้ นึกออกไหม อันนี้พื้นที่เอียงมันไม่พอเนาะ ก็คือมันจะมีความเร็วไปทางนี้หน่อยนึงอะ แล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆมีความเร็วเพิ่มในแนวแกนนี้ โอเค จนลงมาถึงจุดล่างสุดได้นะ ถ้ามันเป็นพื้นราบธรรมดา สองอันนี้ไม่มีทางมาเจอกันแน่นอน แต่เนื่องจากมันเป็นพื้นเอียง มันมีแรง mg sin theta sin beta คอยดึงอยู่ A ก็จะดึงลงมาตรงๆแบบนี้ และ B ก็จะแบบนี้ แล้วเขาถามว่าทำยังไงเงื่อนไขใด ที่จะทำให้ วัตถุเนี่ยตกลงมาด้วยเวลา t เท่ากัน ถ้าเจอโจทย์แบบนี้ ดู choice เลย อ่าน choice แล้วพิจารณาทีละ choice นะคะ ข้อแรก UA เท่ากับ UB อย่างที่บอกคือรูปนี้นะคะ สองอันนี้เคลื่อนที่ลงด้วยความเร็ว A ให้ลงด้วยความเร็ว UA B ก็ไปทางนี้ด้วยความเร็ว UA เหมือนกัน ถูกปะแต่คนละทิศนะ และเซตาเท่ากับ0ก็คือเป็นแบบนี้ แล้วลองคิดดูซิมันจะเท่ากันไหม ก็คือเวลาเราคิดอย่างเงี้ย ระยะทางจากตรงนี้ถึงตรงนี้ให้คิดเป็นแกนๆนะคะ พี่ให้แกนเนี้ยในแนวเนี้ย เป็นแกน y ตรงนี้คือแกน x การที่จะบอกว่าวัตถุลงมาตรงนี้ได้อะ ก็คือระยะตรงนี้มันจะเป็นระยะที่คงที่จำกัดถูกปะ ระยะตรงนี้พี่ให้ระยะตรงนี้ h ก็คือมันก็จะระยะ h ตรงนี้เท่ากัน2อันทั้ง2วัตถุ แต่ระยะในแกน x อะเราไม่รู้ถูกไหมคือ a มันไม่ไปไหนแน่ๆแต่ b มันอาจจะไปไกลเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ ดังนั้นสิ่งที่เรากำหนดอะควรจะเป็น h ที่มันเท่ากัน ก็คือตรงเนี้ยพื้นเอียงมันมีขนาดเท่ากันนะ2อัน ระยะจากจุดนี้ถึงจุดนี้เท่ากันกับจุดนี้กับจุดนี้โอเคนะ ทีนี้เราก็เลยพิจารณาแค่แกนเดียว ก็คือพิจารณาแกนแนวนี้ ในแนวนี้มี UA อยู่ ปึ๊บแล้วก็มีความเร่ง เนื่องจากอันเนี้ย g sin theta มีความเร่ง g sin theta นะ โอเคนะ ลองเข้าสูตรสิ ว่าให้ t s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2อันนี้คือพี่คิดให้ดูเฉยๆนะคะ คือตามจริงอะโจทย์ก็แค่มองแล้วก็ วิเคราะห์เอา แต่ว่าอันนี้เพื่อให้เห็นภาพนะ ก็จะเป็น s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2 a ตัวนี้ จากสมการนี้ จากแรงตัวนี้ แรงดึงตรงนี้ F แล้วก็จับ F เท่ากับ ma ถูกปะ ma ดังนั้น a ของมันคือ g sin beta a ตัวนี้คือ g sin beta โอเค เราต้องการหา t ใช่ปะ u เรารู้แล้ว s เราให้คงที่ไว้นะ ฝั่งนี้จะมี ua ในแนว พี่จะให้ s ตรงนี้เป็น sy นะ ก็คือ s ในแนวนี้ พี่จะคิดแค่แนวนี้อย่างเดียว ส่วนมาพิจารณาที่วัตถุ b กันบ้าง b ในแนวนี้มีความเร็วไหม ไม่มีเลยถูกปะ ก็สมการของมันจะเป็นแบบนี้ sy คือ sy อันเดียวกันนะคะ เพราะว่าระยะทางมันเท่ากัน sy u เป็น0 u ในแนวนี้เป็น0ถูกปะ โอเค ก็เป็น0เท่ากับ1ส่วน2 a t กำลัง2 a ย่อมเท่ากัน ถูกไหม มันถูกดึงด้วยแรงเท่ากัน a ส่วนตัวนี้เท่ากัน น้องลองดูสิ มันตัดกันหมดถูกปะ มันกลายเป็นสมการที่ไม่สามารถแก้คำตอบได้อะ ก็คือต้องให้ t เป็น0เลยถึงจะ ต้องให้ UA เป็น0เลยถึงจะให้ได้ t เท่ากันอะ ถูกปะ t จะเป็นอะไรก็ตาม ก็คือดังนั้น ข้อแรกอะ จึงบอกได้ว่า UA เท่ากับ UB อะแต่ไม่เท่ากับ0เห็นปะมันนั้นบอกไว้แล้วว่าไม่เท่ากับ0น้องเอาสมการที่1อันนี้เป็นสมการที่1อันนี้เป็นสมการที่2 ปึ๊บ มาดู นี่สมการที่ 1 คือ sy เท่ากับ UAT บวก1ส่วน2 AT กำลัง2สมการที่ 2 คือ sy เท่ากับ1ส่วน2 AT กำลัง2น้องเอาสองสมการนี้มาลบกันปึ๊บ จะได้เป็น เอา1ลบ2จะได้เป็น sy ลบ sy เป็น0แล้วอันนี้ ตั้งไว้ UA T อันนี้ลบอันนี้ ก็เป็นบวก0ใช่ปะดังนั้น0เท่ากับ UAT ดังนั้น จากข้อนี้เขาบอกมาว่ากอไก่ UA เท่ากับ UB แต่ไม่เท่ากับ0ถ้า UA ไม่เท่ากับ0ปุ๊บ ดังนั้น t ก็ต้องเป็น0สิใช่ไหมถึงจะทำให้สมการนี้เป็นจริง ถ้า t เท่ากับ0หมายความว่าไงน้อง หมายความว่ามันก็คือจุดเริ่มต้น แสดงว่าระยะทางตรงนี้ก็เท่ากัน ระยะทางตรงนี้เท่ากัน ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นทำให้สมการนี้ ไม่สามารถทำให้สองวัตถุ AB อ่ะตกลงมาด้วยความเร็วเท่ากันด้วยเวลาเท่ากันได้นะคะดังนั้นข้อนี้จึงผิดไป โอเค เรามาดูข้อ 2 ข้อ 2 ดูซิ UA เท่ากับ0 UB ไม่เท่ากับ0และเซตาเท่ากับ0นี่กรณีนะ คือมี UA แล้ว เท่ากับ0แล้ว คือเขาให้ปล่อย A มาเฉยๆ ส่วน UB ไม่เท่ากับ0หมายความว่า UB อ่ะมันต้องมีความเร็ว ถูกไหม แล้วให้เซตาเป็น0มาดูกัน ตรงนี้ปึ๊บเซตาเป็น0เซตาเป็น0มันเข้าสูตรนี้ มันเข้ารูปนี้ ก็คือ B ไปทางนี้ แต่อย่าลืมว่า UA ตรงนี้ไม่มีแล้ว โอเค พี่จะวาดรูปใหม่อีกรอบหนึ่ง A B B จะเคลื่อนที่ไปทางนี้ แต่ A ไม่มีความเร็วแล้ว พี่ให้ตรงนี้มันเป็น UB นะ UB ไม่เท่ากับ0ทิศทางของ A ก็จะค่อยๆไล่ลงมาอย่างนี้ ด้วยแรงดึงเพียงแรงเดียว ความเร็วต้นไม่มี มันเริ่มจาก U เท่ากับ0ทีนี้ลองพิจารณาดู 2 อัน ที่ A สมการนี้สมการเดิมเหมือนกัน sy เท่ากับ U คือ0ใช่ปะ คูณกับ t ก็ยังเป็น0บวกกับเศษ1ส่วน2 a พี่ให้ความเร่งลงมาเป็น a นะ ซึ่งอีกในหนึ่งก็คือ g sin เบต้า g sin เบต้า ตรงนี้คือเบต้า0บวกเศษ1ส่วน2 a t กำลัง2ถูกไหม อันนี้คือสมการของ a ในแนวเดียวนะ พี่คิดแค่แกนนี้แกนเดียว ถูกปะ แกน b sy เท่ากับ ถามว่า b ตัวนี้ มีความเร็วในแนวแกนนี้ไหม ไม่มีถูกไหม ดังนั้นตรงนี้ก็เป็น0เหมือนกัน บวกด้วย1ส่วน2 a t กำลัง2อุ๊ย สมการเดียวกันเลย แสดงว่า ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไอ้สมการเนี้ย มันย่อมเป็นจริงเสมอแหละ เพราะ2อันเท่ากัน ถูกปะ ดังนั้น สมการนี้ เงื่อนไขนี้ ทำให้วัตถุสามารถ เคลื่อนที่ลงมา แล้วก็เจอกันที่เวลา ลงมาที่พื้นนะ ด้วยเวลาเท่ากันได้ปึ๊บถูกต้อง นี่น้องเข้าใจไหมคะ อันนี้คือแบบว่า เนื่องจากระยะทางตรงนี้มันเท่ากันใช่ปะ ที่ระยะทางเท่ากันปุ๊บ เราจะหาเวลาว่ามันเท่าไหร่ แล้ว u อ่ะเริ่มต้นอ่ะ u มันดันเท่ากันอีก ถูกไหม ในแนวแกนเนี้ย อยู่ในแนวแกนเนี้ยเท่ากันอีก ดังนั้น t ก็ต้องเท่ากันแน่นอน เพราะมันเสมือนปล่อยมาพร้อมกันเลยอะถูกปะคะ เนาะ อันนี้ u ตรงนี้เป็น0 u อันนี้ก็เป็น0แต่เป็น u ในแนวแกนเนี้ย เนาะ โอเค u ในแนวแกนนี้เป็น0 u ในแนวแกนนี้ก็เป็น0ตรงนี้ตั้งฉากกันนะคะ โอเค ข้อนี้จึงเป็นจริง ขอไข่ถูกต้อง มาดูคอควายบ้าง คอควาย UA เท่ากับ0 UB ไม่เท่ากับ0และเซตามากกว่า0 UA เท่ากับ0ไหนดูซิ UA เท่ากับ0หมายความว่ามันเข้าข่ายเนี้ย UA เท่ากับ0ปุ๊บ แต่ UB ไม่เท่ากับ0เหมือนกันเลย แต่ที่ต่างคือ เซตาของมันมากกว่า0แหละ แสดงว่าเซตาของมันอ่ะมันจะเอียงเอียงแล้ว ลองมาดูอันใหม่วาดใหม่ ปึ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้แทน ตรงนี้จะเริ่มมีเซตา มากกว่า0องศา เซตาตรงนี้จะมากกว่า0องศา A ไม่มีความเร็วถูกปะ UA ไม่มี UA เป็น0 UA เท่ากับ0ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ โอเค UA เท่ากับ0 UB มี ถูกไหม ดังนั้น เราลองพิจารณาดูสิ เอาง่ายๆเลยคิดง่ายๆ สมมุติว่าระยะทางมันเท่ากัน ระยะทางตรงนี้เท่ากัน เท่ากัน แต่ U เริ่มต้นไม่เท่ากัน มันก็ถึงไม่พร้อมกันถูกแล้ว อยู่แล้วถูกปะ ถ้าเราคิดง่ายๆอย่างเงี้ย ก็คือเราจะคิดได้ว่า สมมติว่า เวลาน้องคิดอะน้องก็คิดเป็นแกนไปเลย ถ้า U มันเท่ากันปุ๊บ เท่ากัน U ในแกนเดียวกันเท่ากันเมื่อไหร่ แสดงว่า มันก็ต้อง อยู่ในแกนเดียวกันเท่ากันเมื่อไหร่อะ มันจะทำให้ เวลาที่มันใช้จากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยมันเท่ากัน เนื่องจากระยะทางมันเท่ากันอยู่แล้ว นะคะ ซึ่ง U เนี้ยถ้าเซตาไม่เป็นศูนย์แล้วตรงเนี้ยมีความเร็วอะ เวลาเราคิด U อะเราก็คิดแตกแรงเข้ามาทางนี้ถูกปะ แตกแรงเข้ามาทางนี้ถูกปะ ถ้า U อยู่ตรงนี้เซตาอยู่ตรงนี้ U สีส้มตรงเนี้ย ในแนวเนี้ยนะ มันจะเท่ากับ UB คูณกับ sin เซตานี่แตกแรงธรรมดานะคะ ก็จะออกมาเป็น UB sin เซตาซึ่ง UB sin เซตาถ้า UB มีค่าอยู่แล้วเซตามันมากกว่า0อะทำให้ sin เซตากับ UB sin เซตาคูณกันยังไงก็ไม่เป็น0ซึ่งความเร็วต้นของ2อันเนี้ยมันจะไม่เท่ากันพอมันไม่เท่ากันแต่ระยะทางมันเท่ากัน เวลามันย่อมไม่เท่ากันถูกปะเนี่ยเอาสูตร simple เลยนะ v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ปะ ดังนั้น t เท่ากับ s ส่วน v s เท่าอยู่แล้ว ถ้า v ต่าง t ต้องต่างแน่นอน เนาะโอเคนะ ดังนั้นข้อนี้ คอควายฟันธงเลยว่าผิด แน่นอน มาดูงองู งองูเป็นยังไง งองูเขาบอกว่า UA เท่ากับ0 UB ไม่เท่ากับ0และเซตามากกว่า0องศา ปึ๊บ ลองมาดูอ๋ออันนี้มันไม่มีอะไรเท่ากับ0เลยอะดูสิ ทุกอย่างไม่เท่ากับ0ไม่เท่ากับ0แล้วก็มากกว่า0ด้วย เซตายังมากกว่า0อีก พื้นเอียงเป็นแบบนี้ อีกรอบ รอบที่4 ชื่อ ตรงนี้คือวัตถุ A นี่คือวัตถุ B วัตถุ B วัตถุ A ก็มีความเร็วค่าหนึ่ง ที่สมมุติให้มันเป็น UA วัตถุ B ก็มีความเร็วค่าหนึ่งแถมเซตาอีกค่าหนึ่งต่างหาก เซตาค่าหนึ่งเป็น UB พอสองอันนี้ ถามว่ามันจะมีโอกาสเท่ากันไหม ลองคิดดูสิ พี่ว่ามันมีโอกาสนะ คือ อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าถ้ามันไม่เท่ากับแล้วมันจะเท่ากันในทุกกรณีนะ อันนี้มันหมายความว่าในเงื่อนไขเนี้ย UA ไม่เท่ากับ0 UB ไม่เท่ากับ0และเซตามากกว่า0อ่ะ จะมีโอกาสไหมที่ทำให้สองวัตถุเนี้ย มันมาถึงตรงเนี้ยพร้อมกัน ซึ่งพี่ขอตอบตรงนี้เลยว่ามันมีโอกาส หลักการของเราก็คือ ให้ความเร็วต้น เท่ากัน คือจับให้ความเร็วต้นในแกนเดียวกันด้วยนะ ในแนวเดียวกัน เท่ากัน ก็คือแนวนี้ แนวนี้ ถ้าความเร็วในแนวความเร็วต้นในแนวนี้เท่ากัน ระยะทางเท่ากัน เวลาก็ย่อมเท่ากันแน่นอน พี่ไม่ให้ UA เท่ากับ0แล้ว พี่ให้ UA เท่ากับค่าหนึ่ง สมมุติว่าพี่ให้ UA เท่ากับ พี่ให้ UA เท่ากับ3 3 เมตร per sec พี่ให้ UB เท่ากับ 6 เมตร per sec ในทิศนี้ แล้วให้เซตา เท่ากับ 30 องศา โอเค ลองดูอันนี้ดูนะ ถ้าพี่ให้เซตาเท่ากับ 30 องศา เซตามากกว่า 0 ถูกไหมคะ ลองมาดูอันนี้ ดูซิว่าตรงตามเงื่อนไขไหม เซตาเท่ากับ 30 องศา เซตามากกว่า 0 ถูกปะ ถูกนะ พี่ทำตามเงื่อนไขนะ ต่อมา UB เท่ากับ 6 เมตร per sec ไม่เท่ากับ 0 ถูกปะ ถูก แล้ว UA เท่ากับ 3 เมตร per sec ก็ไม่เท่ากับ 0 เหมือนกัน ก็ยังเข้าเงื่อนไขนี้ถูกปะ แล้ว เราลองมาดู UB ในแนวแกนสีส้ม เราก็แตกแรง ปึ๊บ แตกแรงตรงนี้จะแตกแรงได้ UB sin เซตาใช่ปะ UB sin 30 เท่ากับ UB sin 30 เท่ากับ 6 เมตร คูณกับ1/2ถูกไหม ตัดก็เท่ากับ 3 เมตร per sec อุ๊ย เท่ากันเลยอ่ะ ดูสิ เนี่ย ก็จะมีความเร็วในแนวแกนนี้ แกนสีส้ม เท่ากับวัตถุ A แล้ว ดังนั้นถ้าความเร็วในแนวแกนสีส้มเท่ากัน ระยะทางในแนวสีส้มเท่ากัน ก็ยังทำให้เวลาที่สองวัตถุเนี้ยตกมาถึงตรงนี้พร้อมกันเหมือนกัน โอเค ดังนั้น จึงสรุปได้ว่าข้ององูถูกต้อง ดูสิ ถ้าเกิดสมมติน้องรีบอ่านโจทย์อะ แล้วสมมติว่าเจอข้อขอไข่ถูกแล้วอะเฮ้ย ก็ถูกเลย ก็เอาข้อนี้ไปเลย แล้วกาข้อ2ก็ไปฝน มันจะมีฝนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วน้องก็ฝน2ปุ๊บเลย แล้วไม่ได้ดูต่อ ความจริงอะโจทย์เขาถามอันนี้น้อง คือเขาถามว่า คือเขาให้เงื่อนไขมากขคง แล้วเดินถามว่า ถามซ้อนอีกทีนึงว่า เงื่อนไขใดถูกอีก อันนี้ก็มีกขถูก คงถูก กคถูก ของอถูก เราก็ต้องมาดูอีกทีว่ามันถูกข้อไหนบ้าง จากการที่เราวิเคราะห์อย่างรอบคอบแล้วเนี่ย ก็จะได้ว่าขอไข่กับงองูถูกใช่ไหม เราก็ดูว่าช้อยไหนอีก เราต้องมาดูก่อนนะ เห็นไหม เมื่อกี้ถ้าเกิดน้องตอบ2ไปแล้วก็เสร็จไปแล้วโดนโจทย์หลอก ก็คือเราก็ต้องมาดูว่าขอไข่กับงอถูกเนี่ยอยู่ช้อยไหน ดูสิ กขอใช่ไหม ไม่ใช่ คองอใช่ไหม ไม่ใช่ กคใช่ไหม ไม่ใช่ ของอ นี่ไงเจอแล้ว ดังนั้นเราต้องตอบข้อ4 โอเค คำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้คือข้อ4นะคะ มาทวนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเจอโจทย์แบบนี้ แล้วเขาถามว่าวัตถุจะถึงที่ราบพร้อมกันเมื่อไร พร้อมกันได้เนี่ย ต้องพิจารณาปัจจัย3อย่าง ปัจจัย3อย่างนั้นก็คือ 1 แรงดึง ที่กระทำ ไม่จำเป็นต้องเป็นแรงดึงก็ได้นะ เป็นแรงสักอย่างที่มันกระทำกับวัตถุอะ มันใช่แรงเดียวกัน2อันเท่ากันหรือเปล่า ถ้าสมมติว่ามันเป็นแรง2อันเท่ากันก็ตัดไป อันนี้ต้องเท่ากัน 1 ซึ่งไอแรงเนี้ยมันจะส่งผลให้ ความเร็ว ของมันเปลี่ยนอะ พอความเร็วเปลี่ยนเวลาก็เปลี่ยนใช่ปะ ถ้าแรงดึงที่กระทำ2อันไม่เท่ากันนะ ต่อให้ความเร็วต้นเท่ากันนะ มันก็จะถึงไม่พร้อมกัน โอเคนะคะ 2คือระยะทาง ลองดูถ้าสมมติความเร็วต้นเท่ากัน แต่ระยะทางอันนี้ต้องเคลื่อนที่ไกลกว่า สมมติว่ามาถึงตรงนี้กับวัดที่ตรงนี้ ย่อมทำให้ระยะเวลา2อันไม่เท่ากันถูกปะ อันที่2คือระยะทางต้องเท่ากันนะ3คือความเร็วต้น โอเค ความเร็วต้นต้องเท่ากัน ต้องพิจารณาทั้ง3ปัจจัยนะคะ ก็คือ แต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ว่ามันจะเป็นบังเอิญฟุกๆอะไรแบบเนี้ย ว่าเกิดระยะทางไม่เท่ากัน ความเร็วต้นไม่เท่ากัน แรงที่ดึงไม่เท่ากัน แต่มันอาจจะใช้เวลาเท่ากันก็ได้ ก็จะมีกรณีนั้น แต่กรณีนั้นก็จะเป็นกรณีแบบสุดโต่งอีกอันนึง นึกออกไหม คล้ายๆกับอันเนี้ย คล้ายๆกับกรณีนี้ที่บอกว่ามันไม่มีอะไรเท่ากันเลย แต่มันดันมีโอกาสที่ทำให้เท่ากันได้ ทำให้เวลาเท่ากันได้ โอเคนะ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือ3ปัจจัยนี้ โอเคค่ะ ดังนั้นข้อนี้ ก็ตอบข้อ4นะคะ อย่าลืม โอเค เวลาน้องดูโจทย์น้องต้องดูด้วยนะว่าเขาถามอะไรแล้วเขาให้ตอบอะไร ไม่ใช่แบบว่าเขาให้โจทย์มาหลอกงี้4ช้อยพอดีด้วย เหมือนกันเลย ดันไปตอบไอ้ข้อนี้ก็จะผิด ถูกไหม ใครที่วง2ไปก็จะผิดแหละ ก็ต้องมาอ่านโจทย์ดีๆรอบคอบนะคะ โอเค